สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูเหมียวทุกคน พบกับครูเหมียวเช่นเคยในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้ครูเหมียวจะพานักเรียนมารู้จักกับประโยค พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆได้ สาม นักเรียนสามารถเรียบเรียงคำเป็นประโยคง่ายๆได้ และ สี่ นักเรียนใฝ่เรียนรู้ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ประโยค ประโยคคืออะไร นักเรียนพอจะรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ประโยคคือคำที่นำมาเรียบเรียงได้ใจความ ประกอบด้วยสองส่วนสำคัญคือ ภาคประธาน ภาคประธานคืออะไร นักเรียนตอบครูได้ไหมคะ ภาคประธานนั้นก็คือส่วนผู้กระทำอาการ ส่วนภาคแสดง ภาคแสดงนั้นก็คือส่วนแสดงอาการ เช่น พี่เดินเร็ว พี่เป็นผู้กระทำอาการ เดินเร็วเป็นส่วนที่แสดงอาการ น้องนอนหลับ น้องก็เป็นประธานหรือผู้กระทำอาการนั่นเอง ส่วนนอนหลับก็คือส่วนที่แสดงอาการหรือภาคแสดงนั่นเองนะคะ ส่วนประกอบของประโยค ประโยคหรือกลุ่มคำที่มีใจความสมบูรณ์ ต้องประกอบด้วยส่วนสำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้ ประโยคสองส่วน ประโยคสองส่วนเป็นยังไง ประกอบไปด้วยอะไร นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ประโยคสองส่วนนั้นจะต้องมีประธานและกริยา ประโยคสองส่วนคือประโยคที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับ ประโยคนั้นก็สมบูรณ์ได้ ในตัวอย่างนะคะ เราไปดูตัวอย่างกัน กระต่ายกระโดด กระต่ายเป็นประธาน กระโดดเป็นกริยา น้อง นอน น้องก็เป็นประธาน นอนก็เป็นกริยา นก บิน ฟ้า ร้อง พี่ เดิน เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าส่วนใหญ่แล้ว ประธานนั้นจะอยู่ข้างหน้าของประโยคนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดีๆ ต่อไปนะคะ ประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนประกอบไปด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรมนะคะ ประโยคสามส่วนคือประโยคที่ต้องการกรรม มารองรับ ประโยคนั้นถึงจะสมบูรณ์ได้ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ น้องนอนเปล น้องเป็นประธาน นอนเป็นกริยา เปเป็นกรรม พี่กวาดบ้าน แมวกินปลา พ่ออ่านนิทาน ยายทำขนม พ่อข้ามถนน ฉันเล่นดนตรี นี่เขาเรียกว่า ประโยคสามส่วน จะต้องมีทั้งประธาน กริยา แล้วก็กรรม ประโยคนั้นจึงจะสมบูรณ์ได้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตดีๆว่าประโยคไหนมีสองส่วน ประโยคไหนเป็นประโยคสามส่วน นะคะ นักเรียนเรียนมาแล้ว นักเรียนพอจะตอบคุณครูได้หรือยังว่าประโยคคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ประโยคจะต้องมีคำมาเรียงกัน และคำเหล่านั้นเองนั่นแหละจะต้องบอกว่าใครทำอะไรบ้าง เมื่อนักเรียนรู้เรื่องและเข้าใจในเนื้อหาที่ครูสอนแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ ข้อที่หนึ่ง ตา ข้อที่สอง ภูเขา ข้อที่สาม ก่อไฟ ข้อที่สี่ มือถือ ข้อที่ห้า กระโดด อย่างเช่นครูกำหนดคำว่าตาให้นะคะ ในข้อที่หนึ่ง นักเรียนก็นำคำว่าตาเนี่ยมาแต่งประโยค ตา เราจะแต่งประโยคว่ายังไงคะ อ่า ตา ไป นา ตาเป็นประธาน ไปเป็นกริยา นาเป็นกรรม ให้นักเรียนแต่งประโยคให้ครบสามส่วนนะคะ จะได้รู้ว่าใครเป็นประธาน ใครเป็นกริยา และอะไรคือกรรม เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืม ส่งแบบฝึกหัดนี้มาให้คุณครูดู แล้วคุณครูจะตรวจให้คะแนน สุด คุณครูขอฝากนักเรียนไว้เช่นเคย อย่าลืมหมั่นฝึกทบทวนอยู่บ่อยๆ จะทำให้นักเรียนเป็นคนเก่งได้นะคะ คลิปนี้เรื่องของประโยคคุณครูเหมียวก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้ารอติดตามนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ